ค่อยทำเป็นข้ออ้างของบางคน พากัน เพราะคำว่าเดี๋ยวค่อยทำนะคะกุ้งเมียบ้านจันทร์สวัสดีค่ะ นะคะก็เนาะ เขาบอกว่าให้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวของ MX โปรตีนนะคะวันนี้กุ้งก็ได้ สมาชิกแฟนคลับบอกว่าขึ้นเวที นะคะค่ะก็นะคะมาอยากมาแบ่งปันเรื่อง MX โปรตีนค่ะกุ้งค่ะเป็นบุคคลหนึ่งที่ ยอมรับเลยว่าขาดโปรตีนเนาะคือคำว่าขาดโปรตีนคือร่างกายของคนเราทุกคนอะโปรตีนกินได้ครบกันอยู่แล้วแต่เราไม่ตระหนักในเรื่องนั้นนะคะผู้เข้ามาสู่ธุรกิจของบริษัท แฮปปี้เอ็มพีเอ็ม ภายใต้การดูแลนะคะ upline คนเก่งนะที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอเสียงตบมือให้กับเธอด้วยค่ะคุณวิภาพรค่ะ นะคะ upline ท่านไม่เคยมาเห็นที่นี่ เวลาทีมงานมากันแบบนี้ท่านจะอยู่ไกลมากแต่เขาคือแม่ในธุรกิจที่คลอดเราให้รู้จักสินค้าเราอยู่ที่ไหนต้องสำนึกขอบคุณตลอดนะคะและขาดไปไม่ได้เลยต้องขอเสียงตบมือนะคะให้กับบริษัทดีๆที่ผลิตสินค้าออกมาดีให้กับคนทั่วโลกขอเสียงตบมือให้กับบริษัท MX ไอบริษัท แฮปปี้เอ็มพีเอ็ม ด้วยค่ะเพราะว่าเราเองอยากจะเอา inner ของ MX โปรตีนมาทำการตลาดเนาะเข้ามาสู่ที่นี่ด้วยการที่อยากมีรายได้ วันหนึ่งได้เดินทางไปกรุงเทพไปเห็นบริษัทของเขามีความมั่นคงมากหลังจากนั้นอยากจะต่อยอดธุรกิจโดยการอยากทำตลาดสินค้าที่นี่แต่เนื่องจากวันที่เดินทางไปหรือว่าวันที่เราเข้าไปทำศึกษาความรู้เราไม่มีนะคะในส่วนของข้อมูลหรือผู้บริโภคเรียกง่ายๆคือเรายังไม่เป็นมะเร็งไม่รู้จะขายใคร เรายังไม่ป่วยไม่รู้จะขายใครนะคะสินค้าเปิด VIP มาก็นั่งดูอย่างเดียวแต่พอวันที่บริษัทนะคะเปิดไอ้เขาเรียกว่าคลอด MX โปรตีนออกมาทำให้ตัวกุ้งเองนะคะอยากทำการตลาดออนไลน์โดยการเอา MX โปรตีนมาในเรื่องของการขายและขยายแล้วก็เลยได้เข้าโครงการ สวยไม่อดก็ลดได้หรือกักตัวไม่มีฉุกนะคะตรงนั้นกุ้งก่อนหน้านี้นะคะเคยมีน้ำหนักอยู่ที่ 61.9 นะยังนิดเดียวเข้าครึ่งถึง 62 กับเราหนักสูงแค่นี้ก็เป็นคนที่อ้วนมากหลังจากนั้นก็เลยนะคะได้มาในเรื่องของการฟิตหุ่นฟิตตัวเองเอาโปรตีนเข้าไปช่วยในมื้อที่เราไม่ กินในเรื่องของแป้งเนาะก็เลยเอาโปรตีนตัวนี้เข้าไปแต่กินไปแต่ไม่ศึกษา ก็รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียและอ่อนล้าไม่อยากจะออกกำลังกายต่อไม่อยากจะกินโปรตีนต่อแต่วันหนึ่งได้ไปเลื่อนคลิปของ TikTok ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับโปรตีนมากขึ้นจนได้รู้เลยว่าโปรตีน MX ไม่ใช่โปรตีนที่ลดน้ำหนักแต่เป็นโปรตีนที่เข้าไปช่วยในเรื่ ของเขาเรียกว่าฟื้นฟูเสริมสร้างนะคะร่างกายของเราในจุดที่สึกหรอหรือเซลล์ที่มัน ด้อยนะให้มันดีขึ้นกุ้งก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อ เมื่อน้ำหนักแค่นี้กินโปรตีนเท่านี้มันไม่พอมันจะเหลวก็เลยกลับกลายเป็นอัดโปรตีนมากขึ้นเพราะต้องการสร้างหุ่นตัวเองหรือว่าหน้าร้านตัวเองเนี่ย ดึงเงินเข้ามาหรือว่าเขาเรียกว่าสร้างตัวเองให้เขาเรียกว่าเปิดหน้าร้านตัวเองให้สร้างเงินล้านเข้ามาก็เลยเอามากินใหม่โดยการที่อยากเห็นผลลัพธ์ต้องกินให้เยอะกุ้งก็เลยกินโปรตีนเลยจากที่น้ำหนัก 61.9 กินโปรตีนแบบให้มันถึงคือต้องกินน้ำหนักประมาณวันหนึ่ง75 กรัมขึ้นไปตัวกุ้งเองกินเจมา15 ปีเราขาดโปรตีนอยู่แล้วผมก็ไม่ดีเล็บก็ไม่ดีนะคะผิวก็เหี่ยวแต่เมื่อพอกินโปรตีนถึงสุขภาพดีผมก็ดีเล็บก็ดีนะคะผิวก็ดีขึ้นโดยกินแบบให้เห็นผลเช้าจะกินโปรตีน1ซองนะคะแล้วก็บวกด้วยเห็ดแล้วก็โปรตีนเสริมนะคะของโปรตีนอาหารเจแล้วตอนเที่ยงก็จะกินข้าวไม่เยอะนะคะแล้วก็จะเน้นในเรื่องของผักลวกผักต้มแล้วพอตกเย็นก็จะอัดโปรตีนก่อนนอนก็จะโปรตีนอีกบางคนบอกว่าตายถ้ากินแบบนั้นไม่มีเงินกินแต่กุ้งต้องการให้หน้าร้านเราดีอ่ะเราอยากขายอ่ะเราก็ต้องลงทุนอยากจะให้คนเข้ามาคาเฟ่เราเยอะๆอ่ะหน้าร้านเราก็ต้องทำให้มันดีถูกไหมคะกุ้งก็เลยเอาตรงนี้เอาตัวเองมาเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์คิดว่า MS โปรตีนคือฉันนี่แหละเจ้าของแบรนด์กินไปเลยไม่ตายถ้าสวยและขายได้แน่นอนก็เลยเอาตัวเองเข้ามากินเต็มที่กินแบบไม่หวงของนะคะก็ผลลัพธ์สวยไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็เลยขายได้ยอด MS โปรตีนเดือน90 กล่องอ่ะกำไรกล่องหนึ่ง200 ถึง 600 บาทตบมือให้ MS โปรตีนหน่อยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คาคอมอยู่ไหนไม่รู้รู้อย่างเดียวกำไร MS โปรตีนเยอะมาก วันนี้ทุกอย่างไม่มีอาชีพอื่นเลย แฮปปี้ MPM 100% นะคะเพราะว่าเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายมาหลายค่ายแต่ แฮปปี้ MPM มีให้เรา ทุกๆอย่างที่เราขาดขอแค่เราศึกษาและเรียนรู้นะคะก็ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่กำลังจะกินเจในช่วงเทศกาลเจ 25 ถึงวันที่ 5 นี้กลัวว่าไม่มีแรง กินแล้วจะหิวกินเจไม่ได้ ซื้อเลยค่ะในห้องนี้มีกี่ท่านคะ ลงไปซื้อคนละกล่อง
สองกล่องไม่ได้เหรอ
โอ้ได้ค่ะ นะคะแล้วเรากินทุกวันช่วงที่เรากินอาหารเจกลัวว่าเราขาดโปรตีนขาดสารอาหารขาดโน่นนี่นี่นั่นจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าธัญพืชจากก็ย่อโปรตีนจากพืชดีกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ขนาดไหนเพราะเราไม่รู้แต่ถ้าพอเรารู้แล้วเราจะรัก MX โปรตีนมากนะคะฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อในเมื่อที่ พิธีกรต้องการขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิยมาศจันมณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกค่ะ กวางเคยเห็นเขาสมัยแรกๆอ้วนอ้วนมากเลยนะ แต่วันนี้ MX Protein ตอบโจทย์ในร่างกายของเขาเขาก็เลยเข้ามาจุดนี้ เขาไม่ได้เก่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์โปรตีนแต่เขาถนัดในเรื่องของตัวโปรตีนเขาก็เลยเข้ามาเอาจากตัวเขาก่อนที่เขาบอกค่ะ เราจะเริ่มต้นอะไรก็แล้ว